กรณีบันไดหนีไฟอาคารสูงเป็นผนังที่ก่ออิฐธรรมดาได้หรือไม่ครับอาจารย์
ก็จริงๆแล้วก่อด้วยอิฐธรรมดาเนี่ยได้ไหมเนี่ย มันก็ต้องบอกว่าได้หรือไม่ได้แบบไหนอีกนะครับ
อืม
อันนี้ครูตอบไม่ได้ก่อน เพราะว่าอะไรครับ ก็บอกว่าต้องเป็นผนังกันไฟ
ครับ
นะครับถ้าก่อด้วยอิฐธรรมดาเนี่ยแน่นอนมันต้องหนาไม่น้อยกว่าสิบแปดเซนติเมตร
มันต้องหนาหน่อย ครับ
รวมปูนฉาบ
ครับ
ก็สามารถทนไฟได้ไม่น้อยกว่าสองชั่วโมงอันนี้เขาไปทดสอบมาแล้วหรือนะครับผนังกันไฟนี้นะครับเขาสามารถให้ใช้เป็นผนังคอนกรีตเสริมเหล็กได้ผนังคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยก็ต้องมีความหนาไม่น้อยกว่าสิบสองเซนติเมตรนะครับซึ่งเวลาการออกแบบเนี่ยตรงนี้เขาจะให้เป็น
ครับ ครับ
shear wall นะครับที่ผนังที่รับแรงลมนะครับสำหรับตัวอาคารสูงไปในตัว
ชิว
แล้วก็สามารถที่เป็นผนังกันไฟนะครับมันไม่ใช่ใช้คำว่าทนไฟนะครับ
ครับ
ถ้าทนไฟเนี่ยก็คือเป็นอาคารปกติอาคารธรรมดา
ครับ
นะครับเพราะว่าอาคารสูงเนี่ยต้องมีความปลอดภัยตรงนี้นะสูงมาก
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อบังคับในเรื่องของไฟฟ้าหรืออะไรต่างๆนะครับซึ่งไปดูได้รายละเอียดในกฎกระทรวงฉบับที่สามสิบสามนะครับก็มีการปรับปรุงโดยกฎกระทรวงฉบับที่ห้าสิบอีกทีนะครับ
ครับ ครับโอเคครับขอบคุณครับ